สี่ร้อยสิบหก ครัวเรือน
แล้วส่วนมากคนที่อยู่อาศัยเป็นคนเฒ่าคนแก่เด็ก
ต้องการการแก้ไขโดยโดยเร่งด่วนคือปรับปรุงถนนที่เป็นหลุมบ่อ แล้วก็ทำแนวกั้นรถตกค่ะ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมาก และทางกรรมการชุมชนก็ได้รับเรื่องร้องเรียนบ่อยครั้ง
ก็หมายความว่าคนที่ใช้เส้นทางสัญจรตรงนี้สี่ร้อย
ค่ะ
กว่าครัวเรือน
ค่ะ
ซึ่งได้รับผลกระทบมากเพราะต้องใช้ทุกวัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นช่วงทางเลี้ยวทางโค้ง
ค่ะ
ที่เกิดอุบัติเหตุ
ที่ว่ารถรถรถลงไหลทางค่ะค่ะ
รถลงไป ทุกสัปดาห์นะครับในโดยเฉพาะในช่วงที่เป็นหน้าฝนเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมายังไม่มีหน่วยงานที่จะเข้ามารับผิดชอบเป็นหลักนะครับ ซึ่งก็คณะทำงานสถานียุติธรรมรับเรื่องไปแล้ว ดังนั้นเรื่องราวร้องเรียนของพี่น้องวันนี้มีสองเรื่องใหญ่ๆหนึ่งเรื่องการปรับปรุงถนนเส้นนี้สองเรื่องการทำแนวกั้นนะครับเพื่อที่จะลดอุบัติเหตุให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางตรงนี้อยู่ประมาณ สี่ร้อยสิบหก ครัวเรือนครับ
ก็ตอนนี้มันก็มันชำรุดเยอะแล้วนะอืมอยากจะได้ซ่อมแซมสักหน่อยอะไรเงี้ยเผื่อ
อือฮึ อ่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไปได้นะ
พอเปลี่ยนจากน้ำบาดาลใช่ไหม
ครับ
มาเป็นน้ำประปา
ครับ
เราได้ประปาเมนหลักแค่เส้นเดียวหลังจากนั้นพอได้ประสานไปที่ทีมคุณธินกร
ครับ
คุณสมเกียรติครับ
แล้วท่านก็ส่งพนักงานมาดูให้
อาส่งทีมงานมาดูให้
นะครับ ตอนนี้มันก็ดีนะ เพราะว่าความสะดวกสบายก็เพิ่มขึ้นแล้วนะ
ความสะดวกเพิ่มขึ้น
อ่าครับ
มิเตอร์แยก
มิเตอร์แยกของใครของมันครับ
เป็นมาตรฐานการประปาหมดค่าน้ำถูกลง
ครับ
น้ำแรงขึ้นไหมฮะ น้ำแรงขึ้น <laughs> ครับนี่คือความสำเร็จนะลุงนะ
ครับ
ของพี่น้องแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์กันประมาณเป็นร้อยคน
ครับ
นะครับประมาณเกือบยี่สิบหลังคาเรือนนะครับนอกจากทำการเมืองแล้วก็ทำบุญด้วย
ดีใจมากค่ะที่มีน้ำประปามาใช้แล้วค่ะ
ซอส
ขอบพระคุณท่านมากครับ ท่านธีรพันธ์ครับ ในนามของเจ้าบ้านคลองสงวนครับคลองลำหินใต้ท่านพีรพันธ์หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ท่านถาวรเสเนียม หัวหน้าสถานียุติธรรม ท่านจินกรปลอดภัย ท่านสสเกียงยศผู้ประสานงานหลักคุณสมเกียรติขุนบุญใจและทีมงานทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือสารการประปา ขยายเขตการประปา ได้ใช้น้ำประปาราคาถูกน้ำแรงขึ้น ไม่มีปัญหาเหมือนเก่าแล้วครับ ขอขอบคุณครับ ทุกทุกท่าน
ครับผมโอเค
พรรครวมไทยสร้างชาติ